สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมเปียกข้าวปุ้นบายกระฉ่อนนะครับในโหมดของกระฉ่อนพระเครื่องนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้กระฉ่อน ดอทคอม ขอนำเสนอสิ่งดีๆที่เป็นมหากุศลอันยิ่งใหญ่และเป็นพิธีมหามงคลแก่ชีวิตสำหรับทุกๆท่านที่ไปร่วมในพิธีวันนั้นนะครับนั่นก็คือพิธี สมโภชเบิกพระเนตรองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชาววัดอรุณนะครับจะมีขึ้นวันไหนรายละเอียดเป็นยังไงคุณกันครับอธิบายสักนิดหนึ่งครับ
ครับงานจะเริ่มในวันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ
ครับ
เวลา สิบสามจุดหนึ่งเก้า นะครับโดยงานจะเริ่มจากพิธีพราหมณ์
ครับ
แล้วก็ต่อด้วยพิธีสงฆ์ โดยมีพระธรรมมงคลเจดีย์เจ้าอาวาส Wat Arun ราชวรารามเป็นประธานฝ่ายสงฆ์นะครับ
ครับ อืม
ส่วนรายนามประธานฝ่ายคฤหัสถ์นี่จะมีท่านพิทักษ์อบสุวรรณอธิบดีอัยการสำนักงานคดีแรงงาน
ครับ
พลโทไพรัตน์โพอุบล เจ้ากรมสื่อสารทหารพลตำรวจตรีชาญวิมลศรี รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหก พลตำรวจตรีพจน์บุญมาภาค ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐม
ครับ
พลตำรวจตรีชัชรินทร์สว่างวงศ์ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรี พันตำรวจเอกเจริญศรีสัสลักษณ์ รองผู้บังคับการตำรวจนครบาลสอง พันเอกพิเศษโกศลชูใจ รองหัวหน้าสำนักงานรองปลัดกระทรวงกลาโหม พันตำรวจเอกเมธีรักพันธ์ รองผู้บังคับการตำรวจนครบาลเจ็ด พันตำรวจเอกพินโยป้อมสถิต ผู้กำกับการสืบสวนตำรวจนครบาลเจ็ดสุดท้ายคือคุณวิรัตคงคาเขต อดีตสมาชิกสภากรุงเทพมหานครเขตบางกอกใหญ่ครับ
อืมผมฟังจากรายชื่อประธานแล้วเนี่ยนะครับระดับบิ๊กเท่านั้นเลย
ใช่ครับ
ระดับชาติเท่านั้นเลยนะครับงานนี้ยิ่งใหญ่อย่างแน่นอนเอาละครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่พิธีสมโภชเบิกพระเนตรองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชาววัดอรุณเสร็จเรียบร้อยแล้วนั้นอะไรต่อเนื่องครับพี่เอ็มครับ
ครับผม
ครับผมก็หลังจากพิธีพราหมณ์และพิธีสงฆ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับผม
ทางเราจะจัดริ้วขบวนองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชของชาววัดอรุณเพื่อมาประดิษฐานอย่าง
ครับ
สมพระเกียรติณ
ครับ
ศาลพระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชาววัดอรุณที่หน้าบริษัทกะฉ่อนดอทคอมอย่างยิ่งใหญ่ครับ
ครับ อืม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 แล้วหลังจากนั้นล่ะครับพี่กุ้งครับ
ครับในครับผมในงานสมโภชนะครับ พระรูปองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชของชาววัดอรุณในครั้งนี้ครับ เราจะมีการแสดงมีสิงโตมีมังกรกระตั้วและพินแคนครับ
คณะอะไรบ้างครับพี่
อ๋อมีคณะมังกรเงินนะครับเขี้ยวเพชรตาเพชรปู่นาคราชนะครับ
ครับ
สิงโต
อืม
ลูกเจ้าพ่อโบสถ์บนนะครับแชมป์ประเทศไทยสองสมัย
อืม
คณะสิงโตลูกเจ้าแม่กวงอิมครับ
ครับ
คณะสิงโตศิษย์หลวงพ่อเกศรนะครับกระตั้วคณะขุนพลเจริญพรนะครับ
อืม
คณะพินแคนวัดวังแวกนะครับ สนับสนุนโดยพระครูธีระธรรมนันท์เจ้าวาดวัดวังแวกครับ
อืมงานนี้ยิ่งใหญ่มากเลยนะครับ
ครับผม
ครับ
แต่คุณการครับถ้าเกิดว่าบริษัทกะฉ่อนดอทคอมจัดงานทีไรจะต้องมีการแจกแล้วงานนี้ล่ะครับ
ครับผม อ๋อ แน่นอนครับ พอหลังจากเสร็จพิธีสมโภชแล้วเนี่ย
อ่ะ
ทางบริษัทกระฉ่อนดอทคอมโดยพี่โต Wat Arun แล้วก็พี่วิทย์วัดอรุณ
ครับ
จะทำการแจกพระผงสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชาววัดอรุณ
อื
เอ่อแก่ผู้เข้ามาร่วมพิธี
ม ครับผม
เพื่อความเป็นสิริมงคลทุกคนนะครับ
อือฮึ
แล้วก็จากเดิมเนี่ย ที่จะแจกกันสี่วาระเนี่ย
ครับ
คาดว่าน่าจะหมดที่วาระที่สามนี้แล้ว
น่าจะหมดที่วาระที่สามนี้แล้ว
ใช่ครับ
ซึ่งตรงนี้ผมก็ไม่แปลกใจเลยนะครับว่าเนื่องจากเหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชาววัดอรุณที่ทางทีมงานกะฉ่อนดอทคอมสร้างขึ้นมาเพื่อแจกฟรีนั้นกระแสตอบรับนะครับ
ครับ
เยี่ยมและดีมากๆนะครับเพราะว่าหนังสือพิมพ์หลายๆฉบับนะครับถ้าท่านได้ชมคลิปก็จะเห็นนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นคมชัดลึกสยามรัฐบ้านเมืองข่าวสดและหนังสือพระอีกหลายๆฉบับนะครับต่างก็ลงสกรูปเป็นคอลัมน์เยอะทีเดียว
ใช่ครับ
วาระนี้น่าจะเป็นวาระสุดท้าย
ท้ายแล้วครับ
อ่ะอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมครับ ก็ถ้าเกิดว่าท่านไปลงทะเบียนกับทางทีมงานกะฉ่อนดอทคอมนะครับท่านก็จะได้รับเสื้อสวยๆอย่างนี้นะครับเพื่อที่จะมาเดินในริ้วขบวนแห่อันสวยงามและสมพระเกียรติในวันนั้นนะครับแล้วก็รับแจกพระผงด้วยนะครับผมอ่ะและท่านผู้ชมก็ยังสามารถนะครับติดตามรายละเอียดต่างๆนะครับผมเกี่ยวกับ พิธีในงานวันนั้นนะครับคลิปก่อนหน้านี้คลิปหลังนี้นะครับผมที่ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท กะฉ่อน ดอทคอม นะครับโซเชียลแคมก็กะฉ่อนดอทคอมนะครับถ้าไปทาง YouTube ที่ค่ายเพลง กะฉ่อนดอทคอม และ Facebook ของเราครับที่แฟนเพจกะฉ่อนคลิปเด็ดอีกหนึ่งช่องทางครับพลาดไม่ได้เลยนะครับนั่นก็คือ ดับเบิลยู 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 คลิป ดอท กะฉ่อน ดอทคอม ตรงนั้นเราจะรวมคลิปดีๆดังๆทั่วโลกเอาไว้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ